คำทำนาย รัชกาลที่สิบ เป็นผู้มีบุญบารมีมาก จะมีทรัพย์ในดิน จนใครอิจฉา เกิดกลางรัชสมัย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ยืนยันไว้ ในสมัยที่พระราชพรหมยาน วีรถาโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ยังมีชีวิตอยู่ ได้มีการรวบรวม คำเทศนา ของหลวงพ่อไว้ ในหนังสือชื่อ ฤาษีทัศนาจร ซึ่งได้จัดพิมพ์ออกมาหลายเล่มหลายตอน โดยในเล่ม หนึ่งตอน คือ เทวดาจวนขุดทอง ได้มีการทำนายสอดแทรกไว้ และมีการทำนาย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในรัชกาลที่สิบ ว่าจะมีผู้ใดมาขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบ จะมีเหตุการณ์ใดบ้าง ดังเนื้อหา มีข้อความบันทึกไว้ดังนี้ เมื่อแผ่นดินสะเทือน แผ่นดินสั่นเกิดขึ้น ดอกเตอร์ปริญญา ก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ้าง แต่ถ้าว่าเจ้าลิงนี่สิ ฤาษีลิงดำหัวหน้าทัศนาจร มันไม่ว่าอย่างนั้น พอแผ่นดินสะเทือน ก็กำหนดจิต คิดนี่ว่ามันเรื่องอะไร พอมีความดำริเท่านั้นปรากฏว่า บรรดาปิยสหายคราวนี้ ไม่ใช่หมาแล้ว กลายเป็นผี หรือศักดิ์ศรีใหญ่แต่งตัวสีแดงพรืดไปหมด ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน แล้วก็ประมาณสีเขียวดำอีกหลายร้อยคน เห็นบริเวณนั้น เกลื่อนกลกันไปหมด จึงถามว่า นี่พ่อเทวดา แกมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ และทำไมแผ่นดินมันสะเทือนพระราชพรหมยาน วีรถาโรเขาก็ชี้ไปที่ ท่านเจ้าพระยาโกษาปอง การไปคราวนี้ ท่านพระยาโกษาปองน้องชายเจ้าพระยาโกษาปาน ท่านไปด้วย ความจริง ชื่อสมมุติขึ้น อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงๆล้อกัน แกก็เลยบอกไปว่า เจ้าพระยาโกษาป้อง มันคิดจะขุดทรัพย์ มันคิดว่าที่นี่มีทรัพย์มาก มันอยากจะได้ทรัพย์ใต้แผ่นดิน แต่เมื่อมันคิดอย่างนั้น ก็เลยจะทำให้มันรู้ว่ามีจริง ก็เลยถามเขาว่ามีมากไหม เขาบอกว่า เฉพาะทองคำประมาณสิบห้าตันเห็นจะได้ แล้วยังมีแก้วที่มีค่ามาก ทีนี้ถามเขาว่า มันอยู่ลึกไหมวะ แล้วจะขุดได้ไหม แกก็เลยบอกขุดไม่ยากหรอก มันไม่ลึกเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้น ก็เลยบอกว่า นี่ แกไม่น่าจะบอกอย่างนี้นี่ เป็นของที่เกินวิสัยที่คนจะขุดได้ ทำไมถึงบอกอย่างนั้น เขาก็หัวเราะเยาะ ยังได้ถามว่าทรัพยากรทั้งหลายเหล่านี้ จะปรากฏเป็นผลดีแก่ประเทศชาติในสมัยไหน เขาก็เลยบอกว่า อานุภาพของทรัพยากรทั้งหลาย จะปรากฏขึ้นในตอนกลางสมัยรัชกาลที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมัยนั้นจะปรากฏว่าประเทศจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นกรณีพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างจะพร้อมมูลบริบูรณ์ จะกลายเป็นประเทศมหาเศรษฐีเขตหนึ่ง อย่าว่าแต่เฉพาะในเอเชียเลย แม้แต่ยุโรปก็ต้องเอาใจ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าอำนาจบุญบารมีของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ คือกษัตริย์รัชกาลที่เก้า เป็นผู้มีบุญบารมีใหญ่ ปูพื้นฐานเอาไว้ แล้วก็พระโอรสาธิราชที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ก็เป็นพระราชาที่มีบุญบารมีใหญ่ ที่คนทั้งหลายคิดว่าจะทำลายประเทศไทยให้เป็นคอมมิวนิสต์ มีจิตอยากปรารถนาจะให้คนไทยทั้งชาติ มีความเคารพในพระพุทธศาสนา เป็นทาสของบุคคลกลุ่มเดียวไม่มีความหมาย เพราะความหวังตั้งใจของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ จะพาตัวเขาไปพินาศเอง เพราะอำนาจบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีสมรรถภาพเป็นพิเศษ เขาว่าอย่างนั้น ก็เลยบอกว่าโมทนาด้วยนะ แล้วก็ในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นเทวดา ก็ต้องช่วยกันนะ เขาก็เลยบอกว่าช่วยกัน ก็เลยถามต่อไปว่า การที่ทำแผ่นดินสะเทือนนี่นะ เป็นปัจจัยเพราะเจ้าพระยาโกษาปอง แกมีความละโมบโลภมาก อยากจะได้ในทรัพย์ในแผ่นดินนั้นใช่ไหม ก็มีท่านหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ ไอ้เจ้าพระยาโกษาปอง นี่มันเพื่อนกัน เคยเป็นเพื่อนร่วมกันมา แต่ตอนนี้ตามันยังไม่ดี แต่ถ้าว่านิสัยเขาก็ดีก็คือว่า ชอบสร้างตัวเป็นคนสุจริต ไม่ทุจริตโกงเงินโกงทองของรัฐบาล รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็มีจิตใจประกอบไปด้วยกุศล อย่างนี้จึงแสดงอาการให้ปรากฏ และเป็นประการหนึ่ง คนที่มาทั้งหมดนี้เป็นอันว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จัดว่าเป็นคนที่มีบุญใหญ่ มีศักดิ์ศรีใหญ่ ก็เลยถามว่าคนที่มีบุญใหญ่มีศักดิ์ศรีใหญ่นะ มันใหญ่กันตรงไหน เขาก็บอกว่า ใหญ่ตรงที่มีความดีนะสิ เพราะการมาคราวนี้นี่ตั้งใจจะมานมัสการพระดีที่เรียกกันว่าสุปฏิปันโน และพระทั้งหลายเหล่านั้นก็คือคณะเขาเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราว บุญบารมีของกษัตริย์ ที่เกิดในรัชกาลที่สิบครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวคำทำนายของรัชกาลที่สิบครับ RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมนะครับคืนนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ